มาแล้วครับกับขบวนรถด่วนพิเศษขบวนที่ ยี่สิบสอง นะครับ ต้นทางจากอุบลราชธานีปลายทางเข้ากรุงเทพอภิวัฒน์นะครับสำหรับขบวนที่ ยี่สิบสอง นะครับขณะนี้กำลังมุ่งหน้าเข้าจอดสถานีรถไฟดอนเมืองแห่งใหม่แล้วนะครับ วันนี้ล่าช้าไปสิบกว่านาทีครับผม สำหรับขบวนที่ ยี่สิบสอง นะครับ มาแล้วครับกับขบวนรถด่วนพิเศษดีเซลรางขบวนที่แปดนะครับ ต้นทางจากเชียงใหม่ปลายทางเข้ากรุงเทพอภิวัฒน์นะครับขณะนี้ กำลัง มุ่งหน้าเข้าจอดสถานีรถไฟดอนเมืองแห่งใหม่นะครับโอ้วันนี้ถือว่าขบวนที่แปดนี่ถือว่าล่าช้าครับผม <laughs> ล่าช้าไปสองร้อยสิบเจ็ดนาทีครับเนื่องจากว่าตัวรถ เนื่องจากว่ามีปัญหาขัดข้องเกี่ยวกับตัวรถนะครับ เลยวันนี้เลยล่าช้าไปสองร้อยสิบเจ็ดนาทีครับผม มาแล้วครับฮิตาชิสี่ห้าศูนย์สาม มาแล้วครับกับขบวนรถสินค้าน้ำมันดิบขบวนที่หกสามสี่ครับต้นทางมาจากบึงพระจังหวัดพิษณุโลกปลายทางไปยังโรงกลั่นน้ำมันบางจากแม่น้ำนะครับขณะนี้วิ่งผ่านจุดตัดทางรถไฟตลาดใหม่ดอนเมืองเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับกำลังวิ่งผ่านนะครับกพหห้าศูนย์ศูนย์ศูนย์หนึ่งท้ายดี อันสตอม สี่หนึ่งหนึ่งแปด เครื่องยนต์แคทเตอร์พิร่าพหหนึ่งห้าหนึ่งสามสี่พหหนึ่งห้าหนึ่งแปดศูนย์แล้วก็มี จี อี เอ เอ้ยอันสตอม สี่สองสองสาม เครื่องยนต์พิวสติ๊กนะครับพ่วงท้ายมาด้วย ไปแล้วนะครับสำหรับขบวนรถสินค้าน้ำมันรถไฟนะครับขบวนที่ สองพันสิบหก นะครับหรือขบวน สองศูนย์หนึ่งหก นะครับต้นทางจากชุมทางแก่งคอยบ้านปอกแป๊กปลายทางเข้าย่านพหลโยธินบางซื่อครับ บ้านปอกแป๊กมาจากจังหวัดบ้านปอกแป๊กกับชุมทางแก่งคอยมาจากจังหวัดสระบุรีครับ